พี่น้องครับมาแล้วก็ลากอวนกันแล้วนะครับบริเวณแหลมสมิหลาสงขลานะครับแก่ๆกับนางเงือก นี่ก็ปล่อยอวนไปจากนี้นะครับ ก็ก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ นู่นปล่อยไปเรื่อยๆ น้ำเชี่ยวนะครับวันนี้น้ำเชี่ยว ลากอวนเดินตามตามน้ำไปเรื่อยๆนะครับ มันต่างนู้นเด็กคนลงไปช่วยแล้วนะครับ คนเดียวลากขึ้นไม่ไหว ทางนี้ก็ลากไปเรื่อยๆนะครับ ทีมวัยรุ่นปักยอกแล้ววัยรุ่น ปักพ้นแล้ววัยรุ่นปักพ้นปักพ้น ทำไม่พอถึงว่าเอามาล่อนเติบยังไม่พอเลย เม็ดแล้วเม็ดแล้วเม็ดแรงแล้ว ครับ ที่วันหลังเอาวันหลังเอามาตักตักสองกิโลนเติบเติบ มาลุ้นกันเลยครับพี่น้อง ว่าได้มากได้หน่อย มาลุ้นกันครับพี่น้อง ลุ้นกันเลยว่าได้สักกี่ตัวนะครับ ได้ปลาอะไรมั่ง แก่ถึงเลยครับแก่ถึงเลยครับ
เดี๋ยวนี้ครับไปแล้วเลยครับ
อ่าแก่ถึงแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันเลยครับ ว่าได้สักกี่ตัว เงียบจังพี่น้องเออ ไม่โดดเลยครับอ่าเห็นโดดตัวแล้วอายา ปลาพุ่งกับปลาพุ่ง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 โอ้โห พี่น้องเออ ปลาพุ่งมั่งปลาบอกมั่งนะครับ โอ้ ปลาพุ่งแล้วนะครับปลาพุ่งแล้วนะครับ อืม
เอาเกินมาเลยเร็ว
ได้ปลาได้ปลาพุ่ง อ่าปลาพุ่งตัวเติมแล้วนะครับ
แลกก้อนแล้วลงแลกก้อนลงกิโล
อืม
โลได้ไหมวะได้ต่อ
ได้ปลาพุ่งตัวเติมนะครับ
สองโลได้
ลูก ปลาบอกกับตัวใหญ่นะครับ สองตัว
มันยีบมา
อ่า
เออเนื้อมันติดมันไม่ดึงไง
อืม
โอเคก็เลยว่าเลย
ปลาพุ่งตัวเติมนะครับตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตอนนะบอย
อ่าลูกลูกก็ได้ปลาบอกตัวใหญ่ครับปลาบอกตัวใหญ่
ไอ้บอยไอ้บอยไอ้
กูใหญ่ว่ามึงเว้ย
อื
สาวได้สาวไม่ละสิบสามโลของเรา
ไปเลย
ได้โจเล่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 
น่ะรอ
โจก่อนโจก่อน ตื้อเล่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 
แกกะกะ
ไหนตื้อเล่ตื้อเล่ดิ อืมนะครับ
เลย
ตัวเติมเลย
เลย
ผ่านกับผ่าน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 
ใจเลย